แต่สุดท้ายแล้วเขาเบิกแกบอกให้เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
สวัสดีค่ะ Weekly Report ประจำสัปดาห์นี้ในส่วนงานเลขานะคะ มีอะไรบ้าง รายการโอนจ่ายก็รวบรวมให้ครบนะคะแล้วซ่อมรถ SK ตอนนี้ใส่เครื่องยนต์เข้าไปแล้วในรถแล้วนะคะ ก็ทดลองสตาร์ทเครื่องมาดูเครื่องยนต์ว่าใช้งานได้หรือเปล่า แต่ว่า body ในส่วนที่เป็นกันชนบังโคลนอะไรอย่างนี้ยังไม่ได้ใส่นะคะ ก็ตอนนี้ ก็คุยเรื่องรายละเอียดว่าถึงไหนอะไรยังไงแล้วรออัปเดตเรื่องรูปอีกต่อไปนะคะ เดี๋ยวจูนจัดส่งให้ สั่ง USB SD card อันนี้ได้ของแล้วนะคะจาก Brother แล้วก็สายแปลงพอร์ต Lightning ที่เป็นช่อง 3.5 ของ iPhone 7 ตอนนี้ยังขาดตลาดอยู่นะคะ ยังของยังไม่ได้เข้ามาหรือว่าต้องมีการจองอะค่ะ แต่ตอนนี้คุณจูนก็บอกกับทางร้านไว้คร่าวๆแล้วว่า จองหน่อยนะคะ ก็น่าจะเป็นสัปดาห์หน้าจูนก็จะอัปเดตจันทร์อังคารก็จะโทรถามตลอดนะคะว่าของมาหรือยังอะไรเงี้ยเพราะจูนก็ได้สั่งจองไปแล้วในสัปดาห์นี้ เรื่องดอกไม้ส่งให้ คุณลอย อันนี้เป็นข้อผิดพลาดในการเตือนพี่ก๊อฟนะคะสำหรับจุนเองจุนถือว่าเป็นบทเรียนที่จะ ข้อผิดพลาดที่เป็นบทเรียนสำหรับจุนเอง ที่พี่ก๊อฟก็ได้สอน อะไรหลายอย่างในเรื่องตรงส่วนนี้ว่าการแจ้งเตือนพี่ก๊อฟคุณได้บอกไปแล้วหรือยังจุนได้บอก แต่ว่าบางครั้งพี่ก๊อฟงานเยอะจุนเข้าใจตรงนี้ว่า จุน ก็ผิดพลาดน่าจะสอบถามไปทางไลน์อีกทีนึงในวันที่ จุนบอกก่อนที่พี่ก๊อฟออกไปในงานที่พี่ก๊อฟกำลังจะเร่งรีบที่จะไปประชุม จุนก็น่าจะแบบ ข้อผิดพลาดก็คือไม่แจ้งเตือนพี่ก๊อฟบอกว่าเรื่องดอกไม้ยังไม่เสร็จนะคะอะไรเงี้ยจุนก็ละเลยไป อันนี้เป็นข้อผิดพลาดมาก แล้วจุนก็พร้อมก็รู้เลยว่าการแจ้งเตือนพี่ก๊อฟนี่ต้องทั้งบอกทางไลน์ด้วยอะไรด้วยเหมือนพี่ก๊อฟแจ้งเตือนจุนเรื่องนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดแต่ว่า จุนก็ จะถามพี่ก๊อฟว่าจะทำยังไงได้บ้างในข้อผิดพลาดตรงส่วนนี้ ที่จะแก้ไขนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเรื่องดอกไม้ก็ให้บทเรียนแล้วก็สามารถทำได้แล้วนะคะ แล้วก็เรื่อง support งานคาสิโนตอนนี้ก็รายการโอนจ่ายเติมเงินดึง statement รายวันให้พี่จอมเพื่อตรวจเช็ค ดึงหลักฐาน statement รายการย้อนหลังเพื่อรวบรวมเข้าแฟ้มรู้ การเบิกจ่ายในแต่ละครั้ง ว่าครั้งที่เท่าไหร่อะไรยังไง รวบรวมเพื่อเป็นหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นแฟ้มเป็นไฟล์ค่ะ แล้วก็ตอนเช้าก็จะมีการโอนเป็น routine เป็นการเติมเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ให้หลุด ซึ่ง8โมงเช้าก็เซตกันแล้วสำหรับเลขาก็มี แค่นี้ค่ะในสัปดาห์นี้ดีค่ะ
ได้พี่